โอเค มื้อนี้ก็มาอัปเดตไฮ่นาเฮา มันก็สิแห้งจักหน่อย ตรงนี้หญ้าคกหลาย เดี๋ยวเบิ่งต้นอาทิตย์หน้า เดี๋ยวสิเอารถตัดหญ้ามาตัดหญ้าอยู่ เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด อันนี้นายายไล พอปานกัน หญ้าก็หลาย น้ำก็บ่มี มันก็เทียหน้าก็หกหลาย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าตัดแท้ละ อันนี้ให้เบิ่ง อันนี้หม่องเขินบ่มีน้ำเด้นี่ นี่ บ่มีน้ำเลย แห้ง ดินแห้งเลย หญ้าก็ขึ้นหลาย หม่องนี้มันสิออกแห้งแล้งหน่อยหนึ่ง มันจะปลายมันแห้งเลยแหละ แต่ว่าคันมีน้ำมันก็สิซัดขึ้น ต้องใส่ปุ๋ยอีกหน่อยพอดี นี่หญ้านี่ก็มันขึ้นมามันก็สิตายเองดอก หญ้าไข่เขียด แล้วต้นไม้หลายอีหลี อันนี้ก็นายายไล หญ้าก็แฮ่งหลายกว่าเฮาอีก พู้น ของเขาเจ้า โอ้ย อันนี้นาเขาเจ้ากำลัง อันนี้ฝั่งแดนนี่เขาเจ้าปลูกข้าวเจ้าอยู่ แต่กำลังอันนั้นอยู่ หม่องขึ้นก็ขึ้น หม่องตายก็ตาย หม่องซ้ำใหม่ก็มี เขาเจ้ามาดำใหม่ อันนี้หม่องเดิน อันนั้นบ่ขึ้น เขาเจ้ามาหว่านใหม่ อันนี้หม่องต้นบัก ไอ้สะเดา ใต้ต้นสะเดานี่งามเนี่ย ต้นเขา อยู่ฮ่อมนี่มันเป็นลุ่ม นี่ ถ้าฝนอย่างเดียว ฝนตกมาก็ตกมาพอส่ำนั้น มันบ่ตกเป็นชิ้นเป็นอัน ถ้ามันตกแฮงๆ สอดแจ้งหรือตกบ่เซานะ ไคอยู่ น้ำก็เต็มอยู่ นี่ อันนี้หม่องคันแดนอยู่ตรง อยู่ติดแดนเขาเจ้านี่มีน้ำอยู่ทั้งห้องทั้งลุ่ม มันพอมีน้ำขังอยู่ตรงนี้ มันงามอยู่ มันแตกก่อนมึงเนี่ย อันนี้นาเขาเจ้าเห็นมึง ทันได้ขึ้น เขาเจ้าหว่านใหม่ ทันได้ขึ้นหมู เดี๋ยว อันนี้ คันแท่นาก็เอา ต้นบักฮุ่งมาปลูกหัวขี้ไค กำลังแตกงามเลยเดี๋ยวเอามาปลูกใหม่อยู่หัวขี้ไค ก็ได้อาศัยน้ำพวกนี้แหละนี่มาหดนี่ น้ำใน ไอ้หน้านี่แหละหด นี่ต้นยางนานี่ต้นคานี่ ปลูกคู่กันเลยใหญ่ขึ้นมากกับอันนั้น นี่บักม่วง ยางนาบักม่วงก็เก็บมาแต่บ้านมาปลูกมันบ่รู้พันธุ์หยังเขาเจ้ากินก็มันขึ้นก็มาปลูกเลย นี่ ต้น อันนี้ก็ปลูกคู่กันบักฮุ่งกับ ต้นไอ้พะยุง นี่บักขามหน้าบ้านเขาเนี่ยมาปลูก นี่หัวคาอันนี้ก็บักม่วง อันนี้ก็ยางนา นี่ไข่นี่ต้นบักม่วง พุ่นหญ้า ครับ ประมาณนี้พุ่นหญ้า มันสิตายแล้วมันขึ้นมามันก็อันนั้นเขากำลังมีสัตว์ออก นี่ข่าปลูกไว้ นี่ขยายต้นหัวขี้ไข่กับข่ามาอยู่กับกันแท้ให้หลายๆอันนี้ต้นบักเขียบ เขียบหน่อยกำลังปลูก กินแล้วก็เพาะแล้วก็มาปลูก นี่ก็หัวขี้ไข่กำลังแตก นี่หัวข่ากับบักฮุ่ง อันนี้ขั้นแดนยายนาง อันนี้ เบิ่งหญ้าเขาเจ้าดิล่ะเขาเจ้ามันมีน้ำคือกันแห้ง ถาฝนคือกัน หญ้าก็หลายหลายกว่าเฮาอีกอันนี้ขั้นแท้ นี่มา เครื่องตัดหญ้ามาตัดอยู่ ไอ้ ขั้นแดนน่าจะไล่ว่าสิ บอกจะไล่เลยว่าสิเอาบัก กล้วยมาปลูก เพิ่นก็บอกว่า มึงมันมึงขยันมึงก็ปลูกเลย เพิ่นบอกว่าจะไปปลูกแต่ขั้นแดนเขาเจ้าแล้วว่าซั่นว่า เดี๋ยวสิไปหาต้นกล้วยต้นกล้วยกำลังแตกอยู่บ้านยังมาปลูกอยู่ ห่างเที่ยมีโอกาสได้ไป มันยา เดี๋ยวสิเอามาอีกเอามาปลูก ผมปลูกหลายๆเพราะมันไม่ได้ใส่ประโยชน์หลายอย่างต้นกล้วย ปลูกไว้ไว้กินหมากกินใบไอ้ใบก็ไว้ใส่ อยู่เฮียนกำลังแตกคือกันเนี่ยเอามาแต่บ้านยา ประมาณนี้ มีขออยู่ทั้งลุ่มอยู่ทั้งนี่มุงลุ่มนี่ มีพอได้ขังอยู่ ต้นขอมันแตกกอดีอยู่ดิ เดี๋ยวมีน้ำขัง บุญ แตกกอพายุพยิ นี่พอได้กินอยู่ดอก ทั้งคืนก็พอได้กินเขามีน้ำเดี๋ยวปุ๋ยมาใส่ รอเบิ่งนี่ละไปปลายเดือนนี่นะมันสิตกอีกบ่ฝน หญ้าก็หลาย อันนี้ปลูกหัวขี้ไข่นี่หัวขี้ไข่แตกคักนี่ เดี๋ยวสิขยายเอาจากกอนี้เราไปขยายปลูกน้ำกันแท้อีกอันนี้บักฮุ่ง อันนี้หัวข่า ฝั่งนี้สิบ่ปลูกต้นไม้ใหญ่เพราะว่าสิได้ขุดสระนะ ตรงนี้ วางแผนไว้เบิดแล้ว ขุดสระแล้วก็อันนี้ก็อาศัยน้ำพวกนี้แล้วนี่มีน้ำอยู่เด้ พวกนี้ มีน้ำอยู่อาศัยน้ำพวกนี้หด ตักขึ้นมาหด อันนี้มันหุงกำลังใหญ่ รอบติด ทั้งนั้นว่าสิขุดรอบคลองเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่ รอบเลยไว้ปลูกผัก ขยายพื้นที่ปลูกแค่นี้แหละเพราะว่า วางแผนว่าทั้งขอบมันสิ ได้ขุดคลอง อันนี้มุงเคินอันนี้ มุงเคินมันก็สิบ่มีน้ำมันก็จะแห้งๆดินแห้งก็ได้นะ เขาก็งามอยู่เด้ท่านมีน้ำ ใส่ปุ๋ยนะก็พอดี ฟังท่านี้ก็พูดโอ้ย มันอันนั้นแหละ หญ้าก็ขึ้นมุงขึ้น เขาเลี้ยงกันเลยทั้งนี้ คุณไข่อยู่ ทั้งลุมต้นบักหว่า แต่ที่พาไปเบิ่งที่ปลูกไว้หัวหน้า บักโอะบัก ปลูกไว้ได้เก็บ ดอกเก็บยอดมันไป แจกพี่แจกน้องไปเลย แต่ว่า เราเฮ็ดไว้ มันก็โอเคอยู่นะพอได้กินอยู่เด้ ปลูกของไว้ก็ได้ เมื่อวานเมื่อก่อนก็ เอาไปให้ยายปังไปให้ยายสาไปให้ยายไล่ เอาไปให้ไอ้ เฮียอ๋อย อันนี้น้ำมีขังอยู่ นี่ ซุมนี่มัน ทั้งลุมตรงนี้มันโอเคอยู่ ต้นก่อไผ่แถวนี้ งามดูนี่กำลังแตกบัวบ่คัก พูด อันนี้งามเลยแหละ กำลังแตกบัวอยู่นี่ ตัวนี้ นี่อันนี้ห้อยมาขุดจับปอกไปทำปุ๋ย เสน็จมันถางหญ้าอยู่ น้ำมันก็พอมีขังอยู่ตรงนี้มันงามเลยแต่ทั้งคืนนั้นบ่ค่อยมีน้ำหรือ เขามันอันนั้น โอเค โอ้ย นี่ก็รถจอดไว้มัน มาหดซุมื้อแล้วนี่ มันได้อยู่ใกล้น้ำก็ตักอันนี้ก็ปลูกต้นมะม่วงนี่ ต้นมะม่วง ต้นลำไยมั้งต้นสอง เอาไว้นี่ อันนี้ก็มะม่วง อย่างนั้นแตกยอดแล้วติดแล้ว หลอดตายแล้วนี่ซุ่มหลอดตายนี่มะม่วงหลอดตายแล้วต้องปลูกหลายต้นอยู่ดิ พอได้กินหมากพอได้เป็นโฮม อันนี้ก็มะม่วง นี่ มองกันเคินนี่เริ่มสิบ่มีน้ำแล้ว อันนี้ก็บักม่วงกำลังแตก ยอดอันนี้หญ้าเต็มเลย บ่มีน้ำอันนี้ก็บักม่วง นี่ก็ หอมนี่ก็ปลูกสะเดาปะ นี่ สะเดานี่ สะเดา นี่ก็บักม่วง นี่บักม่วง แตกแล้ว จะหกหน่อยหนึ่งว่าท่านได้ถางใหญ่อันนี้ก็สะเดาปลูกไว้ ใส่ประโยชน์ เดี๋ยวสิหาขี้เหล็กมาปลูกมาเยอะเอาไว้อันนี้ อันนี้ก่อไผ่อันนี้ เอามันแต่บ้านไอ้น้องไม้ใต้เด้ ไอ้ นุก ขอบังนุกมามื้อนั้น มันเล่นหญ้ามาซั่น ก็เลยไปขอไปเล่นบ้าน ก็เลยขอมาปลูกนี่บักอื้อ บักอื้อกำลังติดหมากนู่น นุย มันกำลังติดนุยด้วยคุณ นี่ก็สะเดา บักอื้อมัน ติดหมากนี่ นุยหนึ่งอยู่นี่ นี่เห็นบ่นี่ นี่หนึ่ง นี่อันนี้ไม่นุยหนึ่ง บักอื้อ นี่ก็บักม่วง อันนี้สะเดา อันนี้ก็ ต้นมะเขียบ ขาอันนี้กอไผ่ เอามันแต่บ้านเนี่ยแตกแล้ว สูงเลยนี่แตกน้อยแล้ว สูงแล้ว อันนี้ ผักขาไร้หนาม อันนี้ก็บะฮุ่งตีแล้วอันนี้ต้นกล้วยตีแล้ว หลอดตายแล้ว อันนี้บักฮุ่งเอามาปลูกไหมเนี่ยมื้อนี้เอามาปลูกมื้อนี้ อันนี้ อันนี้ไผ่รอดแล้ว ขยะเอามาเผาอยู่นี่ตลอด จะได้ขุดหลุมฝังอยู่ดอก มันหลายๆ อันนี้ก็บักอื้อ อันนี้เก็บซุมนี่ละ เก็บดอกเก็บหยังไปปันพี่ปันน้อง อันนี้ก็บักเขือนี่ปลูกไว้ อันนี้ไผ่กำลังแตก รอดตายแล้ว เอามาแต่บ้านย่านี่ นี่กำลังแตก แตกยอด แตกหน่อหมดแล้ว อันนี้บักกล้วย อันนี้ก็บักฮุ่ง ต้นไม้ไผ่ ไผ่เลี้ยงนี่ นี่ แตกหน่อแล้วนี่ นี่เห็นบ่ แตกหน่อแล้ว จักหน่อยก็ใหญ่แล้ว อันนี้ต้นนี้ยังบ่บักหวดข่าเด้บ่ อันนี้บักขามนี่ อันนี้ผักขา อันนี้หอยไข่ สะเดา สะเดาสามต้น อันนี้ก็บักฮุ่ง อันนี้ก็บักม่วงแตกแล้วเด้นี่ นี่หอยไข่ อันนี้บักเขียบยะนาง หน้ายันขั้นเดือนติกันยะนาง เขียบเต็มเลยพุ่น เจ้าของเพิ่นมุ้งไปปิดนี่มันก็สุก สุกแล้วก็มี ให้เบิ่งนะ อันนี้ สุกแล้วเพิ่นบ่มาเป็ด บ่มาเก็บ พุ่นแตกแล้ว จักหน่อยนกก็มากินนี่ เจ้าของนี่ อัปเดต อันนี้ก็ ตรงนี้ มันบ่ค่อยอันนั้นแหม หญ้ามันหลายโพด ดินมันเป็นขี้หินเหี่ย ข้าวมันก็แทงขึ้นมา ขึ้นก็ขึ้นอยู่ แต่ขึ้นสักพอส่ำนั้น แต่ดินมันก็ซุ่มอยู่ที่สุดเนี่ย ก็บ่ถือว่าแห้ง แต่ว่าหญ้าหลาย ข้าวนี่อยู่ใต้นี่ งามคัก มันได้รับปุ๋ยมาจากไอ้ฝั่งทางถนนไหลลงมาทางนี้ ปลูกพืชก็งามเด้ นี่งามคัก ข้าวอยู่ตัวนี้ คืออยู่ใต้ต้นไม้งามอยู่เด้ นี่ อันนี้ก็ปลูกบุยไว้ อยู่ทางใต้นี่ก็มี กำลังเป็นหมากนี่ นี่ อันนี้เก็บดอกไปแล้ว บางส่วนกำลังแตก นี่แหละ อัปเดตล่าสุด ก็จะประมาณนี้ โอเคเนาะ